อะไรให้กูทำอะไร
โอม
ลองชิมผลงานของท่านแบงค์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เวรกรรมเครื่องนี้ไม่มีเวิร์กช็อป
รสชาติยังไงครับ
ผมไอสัตว์
เครื่องนี้ไม่มีเวิร์กช็อป
ขมมากไหม
มากมากเลย กูกินครั้งเดียวกูรู้เลยว่าใส่อะไรไปมั่ง
เวิร์กช็อปเล่นได้แบบแบงค์
กาแฟสองห่อโกโก้หนึ่งห่อ
โกโก้เหี้ยอะไร
ถูกไหม เอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไอสัตว์ ถูกปะถูกปะ
ก็ใช้ได้อยู่
เราต้องเอาไฟล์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 ให้หมดเลยไฟล์เสียงทุกอย่าง
ไอสัตว์ เนี่ยกูไปทิ้งอะนะ
เออไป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 ทิ้งไปทิ้ง
กูขอกินหนมมึงได้
เหมือนเหมือนมึงโหลด intro มาทำเปลี่ยนตัวหนังสือแล้วมาเขาจะให้ไฟล์ image
มึงเอาไปทิ้งก่อนดิ
เนี่ย
เดี๋ยวดิดอกไปทิ้งพร้อมหนม
เขามาด้วย ไฟล์ที่เราใช้รูป
นั่นหนม แบงแบงแบงระวังตี Fucking on the time ดู พวกเขาเคร่งครัดทำงานผมกินขนม
แบงค์เสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
อ่าเคร่งครัดทำงานกูกินขนมอร่อยถ่ายถ่าย อืมนุ่มนุ่ม
นี่นี่นี่ intro ใหม่ นี่เอาเพลงนี้ด้วยเอาเพลงนี้ด้วย
อืมเป็นไงนะอืม
ไอสัตว์มาเป็นไอ
อื ม
เบสไว
อื
ไอ
ม
เบสไวเบสไว
ไททานิกอะ
ได้ไหมเราจะใส่สิ่งใส่
เอออย่าไททานิกใส่เลย
ไม่อยากกินโกทำโกเร็ว
นี่ นี่โอมโอม เพลงนี้กลัวเพลงนี้เข้าดอก
แต่ไม่เข้าตอนท้ายอ่ะ
เออใช่ เดี๋ยวกูเองกูจัดการเองเรื่องเนี้ย
อร่อย
จัดการเองกูลองเพลงนี้ใช่ไหม
มึงอาจจะอร่อยมากไหม
เพลงนี้ใช่ไหม
แล้วจะเคลียร์กับไอ้บ่าวดำไหมล่ะ
ขอสัมภาษณ์ ความ
บอกว่า
มึงก็แม่งมีเรื่องกับแมลงวันนะไอ้เหี้ย
มึงคือดารา บอกว่าพระอาจารย์ให้ทำ
ขอสัมภาษณ์การอาหารนะครับว่าตอนนี้รสชาติอาหารตอนนี้ผมจะสัมภาษณ์นะฮะ
เนี่ยเพลงแบงค์เนี่ย ชื่อเพลงแบงค์
รสชาติอาหารตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณเต้ยครับ
อร่อยกลมกล่อม ของฟรีอร่อยทุกอย่าง
แล้ว แล้วอาหารที่คุณคิดว่าคุณกินอยู่นั่นของใครครับ
ของ ของทางวัดครับ
อ๋อแล้วใครเป็นคนเอามาครับ
วัดเหมือนกัน
อ๋อแล้วเมื่อกี้กูไม่ได้หยิบมาเหรอครับ
ไม่ไม่เห็นครับเห็นมันตั้งอยู่
ผมว่าถ้าคนกินเนี่ยมันต้องคู่กับเอ่อ กาแฟนะฮะ
ฟ้าพ่อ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 
นี่นี่กาแฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหนวะไหนหายไปไหนนั่นนั่นนั่น เนี่ยเนี่ยเนี่ยกาแฟเนี่ย เอาปะ
เหมือนน้ำมันเลยเหรอมึง
โคตรเกรียนเลยดอกดังข้างเดียว หูฟังไอโฟนดังข้างเดียวเลยดอก
มึงจะถ่ายอีกนานไหม
มึงจะกินนานอีกนานไหม
โทรศัพท์กูเน็ตโคตรเร็วอ่ะโอม
ตูมแม่ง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  ทำไมกูรู้สึกก็มันแบบ ไปทิ้งครับ กรุณานำมาไปทิ้งด้วยครับ เพื่อจะไม่ได้ให้เป็นภาระของลูกหลานครับ ลุกขึ้นดีครับ ลุกขึ้นไอ้เหี้ย ตามติดชีวิตน้องเต้ย ไอ้เหี้ยมืด ไม่ได้ด่ามึงนะแบงค์บอกไอ้เหี้ยตรงนี้มันมืด
ไป
รสชาติตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อยจัง
อิ่มยังครับ แล้วมึงคิดว่ามึงจะเลี้ยงขนมกูไหมครับ
หมดตัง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 
เอาไป โอเคครับตัดคลิปเพียงแค่